เมื่อมนุษย์กลายเป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงของเหล่าเอเลี่ยนทรงภูมิถูกกดขี่เสมือนเป็นทาสรับใช้บนดาวเคราะห์สุดขอบกาแล็กซีที่ซึ่งยักษ์สีน้ำเงินปกครองอยู่บนความหวาดกลัวและปฏิบัติกับมนุษย์ราวกับเป็นเพียงแค่ของเล่นที่ตอบสนองความสำราญทางอารมณ์วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง Fantastic Planet เป็นหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เตรียมใจไว้ให้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาบนดาวเคราะห์อันไกลโพ้นที่มีชื่อว่ายามบนดาวดวงนี้มนุษย์โลกถูกเรียกว่าโอมซึ่งได้ย้ายถิ่นฐานมาอาศัยอยู่ที่นี่หลังจากเกิดภัยพิบัติขึ้นกับโลกและสิ่งมีชีวิตที่อยู่มาก่อนอย่างแรกได้ครอบงำเหล่ามนุษย์และปฏิบัติกับโอมเชกเช่นเดียวกับสัตว์เลี้ยงชั้นต่ำเช่นเดียวกับโอมแม่คนหนึ่งที่กำลังหอบลูกวิ่งหนีขึ้นไปบนยอดเขาท่ามกลางมือสีฟ้าขนาดยักษ์ที่ไล่ตามและดีดเบาๆจนสองแม่ลูกกลิ้งกลับลงมาแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้และพยายามหลบหนีอยู่หลายครั้งแต่หนียังไงก็ไม่พ้นเงื้อมือของสิ่งมีชีวิตที่ตามรังควานไปได้จนท้ายที่สุดมันก็โยนเธอลงมาจากที่สูงจนแน่นิ่งไปก่อนเผยให้เห็นเจ้าของมือสีฟ้าซึ่งก็คือแร็กเด็กสามร่างกำลังล้อมวงดูแม่กับลูกน้อยพร้อมทั้งคุยกันว่ามันไม่ขยับแล้วน่าเสียดายที่เล่นกับเธอต่อไม่ได้อีกขณะเดียวกันมาสเตอร์ซินผู้เป็นหัวหน้าของเผ่าพันธุ์แรกหรือที่เรียกกันว่าท่านนายกปรากฏตัวออกมาพร้อมกับลูกสาวนามว่าทีวาที่ได้เดินตรงเข้ามาหาจนทำแรกเด็กทั้งสามต้องวิ่งหนีไปและทันทีที่เห็นว่าอมแม่ตายแล้วจึงอุ้มทารกตัวน้อยที่กำลังร้องไห้ไม่หยุดและเอ่ยปากขอพ่อเอากลับไปเลี้ยงดูที่บ้านเพราะเสียดายหากมันต้องนอนตายอย่างโดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้ซึ่งมาสเตอร์ซินก็ไม่ได้ขัดขืนอะไร ฝั่งแม่ของทีว่ากำลังนั่งทำสมาธิตามลำพังเผยให้เห็นว่าความสามารถอย่างหนึ่งของแดกคือการถอดจิตออกจากร่างขณะทำสมาธิเพื่อท่องไปทั่วทั้งกาแล็กซี่ได้อย่างอิสระในขณะที่ร่างต้นยังนั่งนิ่งอยู่กับที่และนี่ก็คือวิวัฒนาการทางร่างกายและจิตใจที่เหนือล้ำกว่ามนุษย์ไปไกลโขในตอนนั้นเองทีว่าก็ได้ผลีผามนำโอมทารกเข้ามาอวดแม่และขออนุญาตรับเลี้ยงเป็นทาสประจำบ้านพ่อที่เดินตามเข้ามาจึงตำหนิลูกที่เข้ามารบกวนแม่ขณะทำสมาธิทั้งยังสั่งอีกด้วยว่าต้องทำให้โอมน้อยอยู่ในการควบคุมให้ได้มิเช่นนั้นก็คงต้องกำจัดทิ้งไปก่อนที่มาสเตอร์ซินจะจับมันไปสวมปลอกคอราวกับหมาตัวหนึ่งเพื่อให้พวกเขาสามารถควบคุมมันได้ผ่านกำไลข้อมือและสั่งงานให้ไปในทิศทางที่ต้องการทั้งยังทำให้หนีไปไหนไม่ได้อีกด้วยซึ่งตัวของทีว่าก็พยายามไม่ทำให้โอมน้อยบาดเจ็บเนื่องจากพ่อบอกกับพวกโอมนั้นเปราะบางมา โดยเปรียบทารกน้อยให้มีความสำคัญเฉกเช่นเดียวกับการทำสมาธิที่พวกเราชาวแดกอุทิศตนให้ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญและต้องมาก่อนเสมอจากนั้นก็มอบชื่อให้โอมน้อยว่าแท ซึ่งมีความหมายว่าลมตามบุคลิกของมันที่อยู่ไม่เป็นสุข ต่อมามาสเตอร์ซินได้เข้าร่วมประชุมกับแดร็กคนอื่นๆซึ่งจะเห็นได้ว่าพวกเขาใช้การปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยผ่านคณะบริหารห้าคนซึ่งสามารถหยิบยกประเด็นต่างๆขึ้นมาโต้เถียงกันได้อย่างตรงไปตรงมาท่ามกลางแดกคนอื่นๆที่นั่งฟังอย่างตั้งใจและให้ความเคารพโดยวันนี้นักวิทยาศาสตร์ประจำเผ่าได้ออกมากล่าวว่าบรรพบุรุษของโอที่เดิมทีอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์โบราณอย่างเทอร่านั้นค่อนข้างฉลาดถึงขนาดที่ทำลายอารยธรรมทั้งหมดของตัวเองลงได้ดังนั้นพวกเราอาจประเมินความสามารถในการปรับตัวของพวกโอมต่ำไปเพราะหากพวกมนุษย์ทำสมาธิได้มากพอก็อาจแสดงความสามารถบางอย่างออกมาจนทำให้พวกเราต้องแปลกใจเข้าสักวันก็ได้และตามที่มาสเตอร์หลายท่านเห็นตรงกันถึงโอมนั้นจะมีอายุขัยที่สั้นกว่าชาวแดร็กอย่างมากแต่สิ่งที่ต่างออกไปคือพวกมันขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องมีการสังหารพวกโอมเป็นระยะก็เพื่อควบคุมจำนวนประชากรเอาไว้ไม่ให้เอ่อล้นบนดาวยามนั่นเอง เมื่อเวลาผ่านไปแท่ก็เติบใหญ่ขึ้นมาภายใต้การเลี้ยงดูอย่างดีของทีว่าทั้งหาเสื้อผ้าดีๆมาให้สวมใส่มีบ้านของเล่นให้อยู่และมีขนมให้กินแม้ว่าบางครั้งเธออาจกระทำต่อแทรุนแรงไปบ้างก็ตามอย่างเช่นเวลาเด็กน้อยสะอึกทีว่าก็มักจะจับเขาจุ่มลงไปในน้ำเพียงเพราะหวังดีแต่ดันกลับทำให้อีกฝ่ายสำลักน้ำแทนรวมไปถึงบางครั้งเสื้อผ้าที่ทีว่าหามาใส่ให้แทก็ออกจะแปลกประหลาดไปสักหน่อยทำให้เด็กน้อยที่ไม่ชอบใจกัดเธอจนเลือดไหลออกมา วันหนึ่งขณะแทคานเล่นออกไปไกลจากทีว่าเขาดันบังเอิญเห็นมาสเตอร์ซินและแดร็กคนอื่นๆกำลังนั่งทำสมาธิกันอยู่โดยร่างกายของพวกเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่น่ากลัวเพื่อฝึกฝนไม่ให้ยึดติดอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอกกระทั่งทีว่าผ่านมาเจอเข้าพอดีจึงได้รีบพาตัวแทออกมาโดยที่พ่อได้กล่าวคำขอโทษแก่แขกคนอื่นๆที่ปล่อยให้สัตว์เลี้ยงของตัวเองมาวิ่งเพ่นพ่านจนรบกวนสมาธิ จากนั้นเมื่อแทเริ่มเติบโตขึ้นจนเดินได้เขาก็เริ่มแกล้งทีว่าด้วยวิธีการต่างๆนานาแต่ผลสุดท้ายก็กลับกลายเป็นตัวของแทเองเสียทุกครั้งไปที่เป็นฝ่ายถูกแกล้งคืนต่อมาทีว่าก็เสกเมฆฝนให้ลอยตามเขา จนร่างของแทเปียกโชกและถูกฟ้าผ่าซึ่งแสดงให้เห็นว่าเด็กชายเป็นเพียงแค่ของเล่นที่มีชีวิตของทีว่าเท่านั้นทั้งเธอก็ยังรู้ดีอยู่แก่ใจด้วยว่าเขามีความคิดที่จะแก้แค้นและเมื่อแทเริ่มพูดได้เธอก็สอนและก็พูดคำว่าแทรักทีว่าจนเธอพอใจและบางครั้งก็ใช้เสียงของแทกล่อมตัวเองให้นอนหลับไหล ต่อมาทีว่าได้รับการฝึกฝนให้ใช้หูฟังแห่งองค์ความรู้ที่สามารถรับส่งข้อมูลผ่านเข้าสู่สมองโดยตรงและฝังลึกเข้าไปในความทรงจำของเธอโดยไม่จำเป็นต้องเหนื่อยมานั่งอ่านตำราหรือให้ใครมาสั่งสอนเพราะวิธีนี้สามารถทำให้ชาวแดร็กจดจำได้ทันทีผ่านการถ่ายโอนข้อมูลส่งผลให้ทีว่ากลายเป็นผู้มีความรู้ครอบจักรวาลในทันทีข้อดีอีกอย่างคือข้อมูลที่ได้รับมานั้นจะถูกฝังอยู่ในหัวไปตลอดกาลโดยที่ไม่มีวันลบเลือนไปได้แต่แล้วจู่ๆก็ได้เกิดความผิดพลาดขึ้นมาเมื่อปลอกคอของแทเกิดขัดข้องทำให้เขาได้รับความรู้ที่ทีว่าร่ำเรียนไปด้วยโดยที่ตัวของเด็กชายก็พยายามจำให้ได้ทุกอย่างด้วยสมองของตัวเอง อยู่มาวันหนึ่งทีว่าได้พาแทออกไปเดินเล่นข้างนอกโดยบนดาวยามเพชรได้เติบโตขึ้นเสมือนพืชชนิดหนึ่งซึ่งเด็กชายก็ดันเข้าไปติดอยู่ในนั้นพอดีแต่ทีว่าก็ช่วยเหลือแทกลับออกมาได้โดยใช้เพียงแค่การผิวปากทั้งเธอยังบอกอีกด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถถูกทำลายลงได้หากเรามีสมาธิที่แข็งแกร่งพอแต่ประเด็นคือขณะที่ทีว่าผิวปากไปตามทางอยู่นั้นก็ไม่ได้รู้เลยว่าแทที่กำลังฝึกผิวปากอยู่ก็ทำสิ่งนี้ได้เหมือนกัน ต่อมาทีว่าได้พาแทไปเล่นกับเพื่อนๆซึ่งวันนี้พวกเธอนำโอมที่เป็นสัตว์เลี้ยงของแต่ละคนให้มาต่อสู้ห้ำหั่นกันเองได้ผูกผมเป็นปมเพื่อให้ทั้งคู่หนีไปไหนไม่ได้แถมเพื่อนๆยังท้าทีว่าเอาแทลงมาสู้ด้วยซึ่งเธอก็เชื่ออย่างสุดใจว่าแทจะต้องชนะแน่นอนจึงยอมส่งเขาลงไปแต่ประเด็นคือเด็กชายฝ่าฝืนคำสั่งและเอาแต่ยืนนิ่งเฉยทำให้โอมอีกคนต้องหันมาแข่งร้องเพลงแทนทีว่าจึงสั่งให้แทเปล่งเสียงออกมาสู้แต่อีกฝ่ายก็ยังดื้อและไม่ยอมทำตามก่อนพุ่งเข้าใส่ชายตรงหน้าเพื่อแสดงให้เห็นว่าตัวเองไม่ใช่ของเล่นของใครจนทีว่าต้องแยกตัวเขาออกมา เมื่อแทเติบโตจนย่างเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเขาก็ได้แอบใช้หูฟังของทีว่าเรียนรู้ด้วยตัวเองแต่โชคร้ายที่พ่อกับแม่ของทีว่าได้ยินและมาเห็นเข้าเสียก่อนแทจึงรีบวิ่งหนีออกไปจากตรงนั้นและแม้ว่าเด็กชายจะหาโอกาสฟังตามลำพังได้ยากแต่ทุกครั้งที่ทีว่าร่ำเรียนเธอก็มักจะเอาแทไปอยู่ด้วยทำให้เขาได้รับผลพลอยได้จากการศึกษาเพิ่มเติมอยู่ดีกระทั่งมาสเตอร์ซินได้มาเห็นเขาเขาจึงสั่งห้ามไม่ให้แทมานั่งเรียนด้วยอีกต่อไปก่อนได้พาไปเก็บไว้ในบ้านของเล่นทันทีทำให้อีกฝ่ายหงุดหงิดเป็นอย่างมาก แล้วก็ถึงวันที่ทีว่าต้องมาเข้าร่วมพิธีทำสมาธิครั้งแรกพร้อมกับเด็กคนอื่นๆและด้วยความที่เธอเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ทีว่าจึงแทบไม่สนใจของเล่นอย่างแทอีกต่อไปทำให้เด็กชายไม่ได้ประโยชน์จากการเรียนรู้ของทีว่าอีกแล้วแต่ในใจลึกๆเขาก็รอคอยช่วงเวลานี้อยู่เช่นกันเนื่องจากเป็นช่องว่างเดียวที่จะทำให้ตนหนีออกไปจากที่นี่ได้ท้ายที่สุดแทก็พาตัวเองออกไปจากบ้านพร้อมกับหูฟังแห่งองค์ความรู้ก่อนเดินไปตามทางอย่างไร้จุดหมายและเมื่อทีว่าเห็นว่าแทกับหูฟังหายไปจึงรีบไปบอกแม่ในทันทีอีกฝ่ายจึงแนะนำให้เธอใช้กำไลเพื่อดึงให้แทกลับมาแต่ทีว่าก็กลัวว่าหากแทเดินออกไปไกลแล้วปลอกคอก็อาจทำให้เขาเจ็บได้แต่แม่ก็ยังรบเร้าให้เธอรีบใช้มันเดี๋ยวนี้ทันใดนั้นเองแทก็ถูกปลอกคอบังคับไปถอยหลังกลับแต่โชคดีที่หูฟังไปติดอยู่ระหว่างต้นไม้สองต้นเขาจึงจับมันไว้โดยไม่ยอมปล่อยให้หลุดมือเวลาเดียวกันโอมสาวที่อาศัยอยู่ในป่าก็มาเจอเข้าพอดีจึงช่วยตัดปลอกคอและปล่อยให้แทเป็นอิสระก่อนที่เด็กหนุ่มจะพบว่าโอมสาวได้ใส่ปลอกคอปลอมเอาไว้เพื่อหลอกให้พวกแดกเชื่อว่าเธอเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีเจ้าของแล้วจากนั้นแทก็แสดงให้เธอดูว่าหูฟังที่เขาขโมยมามันทำงานยังไงส่งผลให้โอมสาวหวาดกลัวในตอนแรกแต่เมื่อแทบอกก็มันไม่เป็นอันตรายใดๆอีกฝ่ายจึงกล้าที่จะเดินเข้ามาและบอกว่าตนจะพาเขากลับไปยังที่ซ่องสุมของพวกเราโดยแทก็ยินยอมตามเธอไปสู่วิถีธรรมชาติเพื่อพบปะพวกเดียวกันโดยทั้งสองต้องใช้เวลาเดินอยู่พักหนึ่งกว่าจะไปถึงต้นไม้ใหญ่สุดขอบทะเลทรายซึ่งเป็นที่อยู่อย่างลับๆของโอมเรรอนและบริเวณนี้ก็เป็นที่ที่พวกแดกทิ้งร้างไปแล้วดังนั้นจึงไม่แปลกที่พวกเขาจะไม่ถูกเจอตัวเมื่อคนอื่นๆเห็นเสื้อผ้าที่แทใส่ก็อดขำไม่ได้เพราะมันทั้งพิลึกและงี่เง่าสุดๆจนทำมาโอมคนหนึ่งถึงกับหัวเราะไม่หยุดจนเผลอทุบตีหีบที่เพิ่งนำกลับมาจากการสำรวจแทจึงตะโกนเตือนว่าอย่าแตะต้องมันโดยเด็ดขาดแต่ก็สายไปเสร็จแล้วเมื่อหีบได้กินชายคนนั้นเข้าไปก่อนที่มันจะจมหายวับลงไปในพื้นทรายและด้วยความที่แทรู้เรื่องเหล่านี้เขาจึงถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษและพากลับไปสอบสวนในทันทีโดยหัวหน้าหมู่บ้านได้เอ่ยถามว่าทำไมแทถึงรู้ว่ากล่องใบนั้นเป็นอันตรายโอมหญิงจึงแก้ต่างไปว่าเขาเคยเป็นสัตว์เลี้ยงของพวกแดรกมาก่อนทำให้รอบรู้เกี่ยวกับดาวยามเป็นอย่างดีและแทยังรู้อีกด้วยว่าหีบพวกนั้นบรรจุผงแม่เหล็กเอาไว้ซึ่งหลังจากลองเปิดดูก็พบว่ามันเป็นอย่างที่เขาพูดไม่ผิดเพี้ยนทำให้แทได้รับการยอมรับและเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของหมู่บ้านเพราะความรู้ที่แทมีเป็นประโยชน์กับทุกคน ตกดึกแทเห็นสมาชิกในหมู่บ้านได้เดินออกไปประกอบพิธีกรรมบางอย่างได้กินของสิ่งหนึ่งที่ทำให้ร่างกายเรืองแสงก่อนเปลื้องผ้าอย่างพร้อมเพรียงแล้วก็จัดการเลือกคู่ที่ตัวเองชื่นชอบราวกับฤดูกาลผสมพันธุ์ของหิ่งห้อยก่อนแยกย้ายกันไปหามุมลับๆเพื่อมีสัมพันธ์สวาและนี่ก็คือกิจกรรมมันสูงส่งที่สุดของโอมเพราะมันคือสิ่งที่จะทำให้เผ่าพันธุ์ของพวกเขาดำรงอยู่ได้และสืบทอดต่อกันไปอย่างไม่มีวันจบสิ้น วันต่อมาแทก็ได้ใช้หูฟังเพื่อมอบความรู้ให้กับทุกคนในเผ่าซึ่งก็ทำให้หลายคนต่างตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่ได้เห็นแต่มันก็มีบางคนที่คิดว่าความรู้ของพวกแดร็กนั้นเปรียบเสมือนปีศาจเป็นสิ่งที่พวกเขารังเกียจและไม่ต้องการมากที่สุดดังนั้นผู้ที่เห็นต่างจึงท้าดวลกับแทตามกฎของเผ่านั่นก็คือจะต้องต่อสู้กันให้ตายไปข้างหนึ่งนั่นก็คือจะต้องต่อสู้กันให้ตายไปข้างหนึ่งเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งและเมื่อหัวหน้าหมู่บ้านเห็นชอบด้วยแท่และโอมมีคนจึงถูกนำร่างไปผูกติดกับสัตว์เลื้อยคลานและปล่อยให้ทั้งสองต่อสู้กันแม้ว่าแท่จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบและพลาดถูกกัดในตอนแรกแต่สุดท้ายก็พลิกกลับมาเอาชนะได้และฝ่ายของผู้แพ้ก็ต้องจบชะตากรรมตัวเองอย่างน่าอนาถส่วนแท่ได้รับการยอมรับจากหัวหน้าเผ่าและทุกคนอย่างเป็นทางการรวมไปถึงได้รับเสื้อผ้าชุดใหม่ที่เปลี่ยนให้เขากลายเป็นชาวโอมที่แท้จริง ต่อมาแท่ได้ออกเดินทางกับเพื่อนร่วมเผ่าโดยกลับเข้าไปในพื้นที่ของพวกแดกอีกครั้งในรอบหลายวันเพื่อขโมยอาหารและสิ่งของจำเป็นต่างๆแต่ขณะนำมันกลับไปที่หมู่บ้านดันถูกโอมเร่ร่อนที่ซุ่มรออยู่ชิงไปเสียก่อนทำให้ต้องคว้าน้ำเหลวไปอย่างน่าใจหายซึ่งหัวหน้าเผ่าก็ได้อธิบายให้แท่ฟังว่านี่เป็นเรื่องปกติเพราะพื้นที่แห่งนี้ไม่ได้มีแค่เราเพียงแค่เผ่าเดียว จากนั้นพวกเขายังคงตั้งใจศึกษาหูฟังที่แท่มอบให้เพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆให้มีสติปัญญาเฉียบแหลมและในส่วนของแท่เองก็เพิ่งได้รู้จักกับความรักเป็นครั้งแรกจนได้พัฒนาความสัมพันธ์กับโอมสาวที่ช่วยเขาไว้ในตอนนั้น กระทั่งวันหนึ่งนกยักษ์ได้บุกจู่โจมรังของโอมมันคือสัตว์ร้ายที่หากปรากฏตัวเมื่อใดจะต้องเกิดโศกนาฏกรรมทุกครั้งไปทำให้หลายชีวิตต้องหนีตายกันในขวากส่วนหัวหน้าเผ่ากับพรรคพวกร่วมแรงร่วมใจต่อสู้กับมันโดยนำวิชาที่ได้ร่ำเรียนมาจากหูฟังแห่งองค์ความรู้มาใช้งานโดยการถักทอสิ่งประดิษฐ์เป็นอาวุธจนท้ายที่สุดก็เล่นงานสัตว์ปีกจนตายได้สำเร็จซึ่งร่างของมันมีคุณค่าทางโภชนาการแก่พวกเขาเป็นอย่างมากแถมยังเก็บเป็นเสบียงยาไส้ได้อีกหลายวันทำให้ทั้งหมดดีใจเป็นอย่างมากและได้แบ่งกันดื่มกินเลือดของมันจนอิ่มหนำสำราญ แล้วต่อมาบนกำแพงกั้นอาณาเขตของแดรกก็มีข้อความหนึ่งที่ถูกเขียนเอาไว้พวกโอมที่บัดนี้ฉลาดขึ้นจะขู่ฟังแห่งองค์ความรู้ก็ได้อ่านและตีความว่าพวกแดรกตั้งใจจะสังหารโอมทั้งหมดในป่าโดยบรรพบุรุษของพวกเขาเล่าขานกันมาว่านานมาแล้วเคยมีการสังหารหมู่ในอดีตมาก่อนมันทั้งน่ากลัวและโหดร้ายทารุณอย่างที่สุดโดยหนึ่งในนั้นตั้งข้อสันนิษฐานว่าสาเหตุที่แดกต้องการจะฆ่าเราน่าจะมาจากการที่แทขโมยหูฟังแห่งองค์ความรู้ออกมาแม้จะหวาดระแวงแค่ไหนแต่พวกเขาก็เชื่อว่าหากกบดานอยู่ในต้นไม้ใหญ่แห่งนี้อันตรายต่างๆก็คงจะเข้ามาถึงตัวได้ยากก่อนจัดเวรยามในตอนกลางคืนเพื่อพวกแดกบุกมาโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัว จากนั้นแทก็ได้แอบไปที่ชนเผ่าโอมกลุ่มอื่นจนถูกดักทำร้ายเพราะเข้าใจผิดคิดว่าเขาจะเข้ามาก่อความวุ่นวายแต่หลังจากแทได้สติเขาก็ได้เตือนผู้คนในชนเผ่านั้นว่าพวกแดกจะมากวาดล้างป่าแต่โอมกลุ่มนี้ไม่เชื่อว่าชนเผ่าของแทจะอ่านภาษาแดกได้จึงคิดว่านี่อาจเป็นกับดักและจับแทขังเอาไว้ในหลุมที่มืดมิดทั้งคืน เช้าของอีกวันท้ายที่สุดคำเตือนที่ไม่มีใครเชื่อก็เป็นจริงเมื่อชนเผ่าที่จับตัวแทไว้ถูกแดกโจมตีโดยไม่ได้เตรียมรับมืออะไรเลยโดยพวกมันใช้ทั้งแก๊สพิษและโอมที่ถูกฝึกมาเพื่อตามล่าโอมด้วยกันเองซึ่งจริงๆแล้วพวกมันไม่ได้บุกมาเพราะหูฟังแห่งองค์ความรู้แต่อย่างใดแต่มันเกิดจากการที่โอมขยายเผ่าพันธุ์เร็วมากดังนั้นแดกจึงต้องกวาดล้างมนุษย์ทุกๆสองปีเพื่อควบคุมประชากรให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมทำให้ครั้งนี้มีหลายคนต้องตายด้วยควันพิษที่พวกแดกปล่อยเข้ามาแม้ว่าบางส่วนจะสิ้นใจตายทั้งที่นอนหลับอยู่แต่ก็ยังมีอีกหลายส่วนที่หนีรอดออกมาได้รวมไปถึงแทก็ถูกปล่อยตัวและพาหนีออกมาด้วยแต่เมื่อเขาย้อนกลับไปดูที่ชนเผ่าตัวเองกลับพบว่าที่นี่ก็ถูกโจมตีไม่ต่างกันโดยภาพที่เห็นคือศพของโอมนอนเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดแต่ก็โชคดีที่แฟนสาวของเขายังมีชีวิตอยู่ทั้งสองจึงช่วยกันลากขู่ฟังไปรวมตัวกับคนอื่นๆที่เหลือรอดโดยหลบอยู่ในพุ่มไม้ข้างทางในตอนนั้นเองก็มีแดกสองตัวเดินผ่านมาและกลิ่นฉุนของโอมได้โชยไปเตะจมูกเข้าพอดีจึงไล่เหยียบย่ำพวกที่ตัวเล็กกว่าทำให้ผู้ที่หนีไม่ทันถูกเหยียบตายไปอีกหลายคนแต่แล้วก็มีโอมมีชนเผ่าหนึ่งได้แห่กันเข้ามาช่วยและจัดการฆ่าแดกตายไปได้ตัวหนึ่งแต่ผลลัพธ์จากเหตุการณ์ในครั้งนี้มันไม่คุ้มค่าเอาเสียเลยเนื่องจากโอมต้องสังเวยชีวิตมากมายไม่ต่างอะไรกับมดปลวกรวมไปถึงหัวหน้าเผ่าที่แทอาศัยอยู่ด้วยก็ต้องมาด่วนตายด้วยเช่นกันแต่ท้ายที่สุดโอมที่เหลือรอดก็ตัดสินใจรวมกลุ่มขึ้นมาใหม่และออกเดินทางไปยังโรงเก็บจรวดร้างที่อยู่ไกลออกไปอีกพอควรโดยคาดว่ามันน่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้ ฝั่งของพวกแดกก็ได้ประชุมกันอย่างเคร่งเครียดเพราะการที่มีแดกถูกฆ่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่ออีกทั้งพวกเขาก็ยังเจอรังของโอมที่เป็นระเบียบมากในป่าสวนและเป็นที่แน่นอนนะพวกนั้นขโมยกล่องอาหารไปจากพวกเขามากมายจึงได้มีการเสนอให้กวาดล้างโอมให้บ่อยขึ้นเพราะพวกนั้นแพร่พันธุ์เร็วเกินไปจนกำจัดไม่ทันแถมยังส่งผลต่อการส่งออกโอมไปขายด้วยอีกอย่างโอมที่ถูกขายไปก็ชอบหนีไปเข้าร่วมกับพวกชนเผ่าป่าเถื่อนโดยข้อสรุปของการประชุมในวันนี้ก็คือพวกเขาคิดผิดที่ว่าพวกโอมนั้นเป็นสัตว์ชั้นต่ำและไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใดจนท้ายที่สุดจึงได้เกิดเรื่องร้ายแรงตามมาเช่นนี้ ด้านของพวกโอมอพยพมาถึงโรงงานเก็บจรวดร้างได้สำเร็จและใช้เวลายาวนานกว่าสามฤดูในการปรับปรุงที่อยู่ใหม่ด้วยการเก็บเศษขยะบริเวณนั้นมารังสรรค์จนกลายเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีผ่านหูฟังแห่งองค์ความรู้ที่ได้มอบความคิดสร้างสรรค์แก่พวกเขาแต่ทั้งนี้ก็ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆและดำเนินการแบบระแวดระวังที่สุดท่ามกลางการกวาดล้างของชาวแดกที่มีมาอย่างต่อเนื่องและตอนนี้เป้าหมายของเหล่าโอมคือต้องการที่จะไปให้ถึงดาวเคราะห์มหัศจรรย์เพื่อหลุดพ้นจากการเป็นทาสของชาวแดรกเมื่อข่าวนี้ได้แพร่กระจายไปเข้าหูของโอมทั่วทุกสารทิศทำให้มีโอมอีกจำนวนไม่น้อยที่เลือกอพยพมาเข้าร่วมด้วยและเมื่อประชากรมีเยอะขึ้นจึงช่วยกันสร้างกระสวยอวกาศจากชิ้นส่วนที่ถูกทิ้งอยู่ที่นี่ทั้งยังหลงเหลือเทคโนโลยีของชาวแดรกอยู่บางชิ้นที่ทำให้สามารถย่อส่วนสิ่งของชิ้นใหญ่ที่มีขนาดพอดีกับพวกเขาได้อีกด้วยจนในที่สุดกระสวยสองลำก็ถูกสร้างจนเสร็จและพร้อมที่จะรับการทดสอบแล้วแต่ก่อนอื่นพวกเขาต้องรู้ให้ได้ก่อนนะบนดาวเคราะห์มหัศจรรย์นั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้หรือไม่แต่อย่างไรก็ตามชาวโอมชราบางคนที่รอการเดินทางไม่ไหวก็ได้ด่วนลาจากโลกนี้ไปก่อนแล้วเวลาเดียวกันพวกเขาก็ถูกเทคโนโลยีของแดร็กตรวจหาจนเจอและฆ่าชีวิตไปอีกนับไม่ถ้วนและก่อนที่พวกโอมจะถูกฆ่าล้างบางจนหมดสิ้นจึงต้องตัดสินใจขึ้นกระสวยเพื่อบินไปยังดาวเคราะห์มหัศจรรย์ในทันทีแม้จะยังไม่รู้ว่ามันสามารถอยู่รอดได้หรือไม่ โดยหลังจากไปถึงเหล่านักสำรวจชาวโอมก็ได้พบความลับของพวกแดรกว่าพวกนั้นใช้โดมทรงกลมในการทำสมาธิถอดจิตมาที่ดาวเคราะห์มหัศจรรย์แห่งนี้เพื่อมาพบกับสิ่งมีชีวิตของจักรวาลอื่นและทำพิธีกรรมผสมพันธุ์นั้นแปลกประหลาดเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ของตนไว้ประเด็นคือบนนี้จิตใจของพวกแดกไม่มีพลังมากพอที่จะต่อกรด้วยแท้จึงได้ใช้รังสีทำลายหุ่นรูปปั้นที่แดกใช้ทิ้งไปจนหมดส่งผลให้จิตใจของแดกกลับเข้าร่างที่อยู่บนดาวยามไม่ได้เป็นเวลาเดียวกับที่การกวาดล้างชาวโอมได้หยุดลง สุดท้ายพวกแดร็กที่เหลือจึงเป็นฝ่ายเสียเปรียบและเหล่าคณะบริหารทั้งสี่ต้องการที่จะทำสงครามกับชาวโอมอย่างเต็มรูปแบบแต่มาสเตอร์ซินคัดค้านและบอกว่าการทำแบบนั้นรังแต่จะทำให้เกิดความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงเนื่องจากพวกมันพัฒนาจนมีเทคโนโลยีที่เทียบเท่ากับเราเขาจึงเสนอทางออกที่ดีกว่านั่นก็คือสัญญาสันติภาพเพื่อให้ต่างฝ่ายต่างอยู่อย่างสงบสุขและหยุดการรุกรานลงเสียและเมื่อความคิดเห็นตรงกันทั้งสองฝ่ายแดร็กจึงได้อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์สองดวงนั่นก็คือยามซึ่งเป็นดาวดั้งเดิมและดาวเคราะห์มหัศจรรย์ที่ซึ่งใช้สำหรับการดำรงรักษาเผ่าพันธุ์ของตนส่วนพวกโอมก็ย้ายออกมาจากที่นั่นและได้สร้างดาวเทียมขึ้นมาใหม่อีกดวงให้โคจรอยู่รอบดาวยามโดยตั้งชื่อให้ว่าเทราเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเขาต่อไปและนับตั้งแต่นั้นทั้งสองฝ่ายต่างก็แยกกันอยู่และใช้ชีวิตอย่างสงบสุขโดยโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นไม่ได้เลือนหายไปไหนเพราะมันได้ถูกบันทึกลงบนหูฟังแห่งองค์ความรู้เพื่อส่งต่อประวัติศาสตร์แห่งความผิดพลาดนี้ให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาและตระหนักถึงความผิดชอบชั่วดีต่อไปแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ Fantastic Planet สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หลังจากสหภาพโซเวียตได้ทำการรุกรานเชโกสโลวาเกียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด และเป็นช่วงที่ผู้บริสุทธิ์ต้องทนทุกข์ทรมานจากภาวะสงครามเย็นที่ยืดเยื้อมานานเพื่อสะท้อนให้เห็นในเรื่องสิทธิของผู้คนที่อยู่ภายใต้การปกครองอันโหดร้ายทารุณของเหล่าผู้นำดังนั้นแดร็กจึงเปรียบเสมือนผู้มีอำนาจที่กดขี่ประชาชนอย่างโอมเผ่าพันธุ์ผู้มีสถานะไม่ต่างอะไรกับสัตว์ตัวหนึ่งอีกทั้งหนังยังสื่อให้เราเห็นอีกด้วยว่ามนุษย์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่สูงสุดบนห่วงโซ่อาหารเต็มไปด้วยความหยิ่งพยองทะเยอทะยานและมักใหญ่ไฟสูงหลงลำพองว่าตนยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้และกระทำการต่างๆเพื่อความสุขสบายของตัวเองคงสถานะเป็นผู้ล่าคงสถานะเป็นผู้ล่าโดยไม่สนถึงสิ่งมีชีวิตรอบข้างที่มีสติปัญญาต้อยต่ำกว่าตนดังนั้นเมื่อมนุษย์ถูกสลับบทบาทให้กลายมาเป็นเพียงแค่สัตว์ตัวหนึ่งและเปลี่ยนจากผู้ล่าให้กลายเป็นฝ่ายที่ถูกล่าแทนโดยให้แดร็กซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ทรงภูมิชั้นสูงเห็นมนุษย์เป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตที่เต็มไปด้วยยีนด้อยและไร้สติปัญญาให้เหมือนกับในโลกของความเป็นจริงที่มนุษย์ก็มองสัตว์เดรัจฉานเหล่านั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ด้อยกว่าพวกตนมาโดยตลอด แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Fantastic Planet ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ